ดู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  ดูดูดู ดูดู ดู ดู เอาอัดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม อ่าบอกเลยนะครับว่าลีกนี้เป็นลีกที่ สามจุดสิบเอ็ด นะเป็นลีกแห่งการ craft ที่เมามันมากนะครับผม อ่าคุณจะทำของอะไรก็ทำได้หมดเลยนะ ขอแค่มีความขยันนั่นเองก็จะว่าไปนะครับหลายคนคงมีปัญหากับการทำ challenge นะครับผมกดตัว H นะครับผม ก็ผมก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่ามีปัญหาอย่างเดียวนะครับก็คือความขี้เกียจนั่นเองนะ <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวละเนี่ยเออมันก็เกี่ยวเนาะมันเป็นพลังที่ผลักดันเรานะครับผม แต่ก็ผมไม่รีบไม่ร้อนนะครับก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมหวังเอาแค่ยี่สิบสี่ challenge พอนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานั่นเองนะครับผมทุกคน ก็ถ้าใครมีเวลาก็เอาถึงนี่เลยสามสิบหก challenge เลยนะ ก็จะได้ warp สวยๆงามๆมา ใช้นั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะตอนนี้ลีกก็ดำเนินการมาได้สักสองเดือนแล้วนะครับผมก็จะเหลือเวลาอีกสักหนึ่งเดือนนะทันอยู่ทันสบายมากนะในการเก็บ challenge นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมาดูในอนาคตนี่ก็ไม่เป็นไรนะฟังฟังต่อไปได้นั่นเอง <laughs> บอกก่อนซึ่งไกด์ในวันนี้เนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้ได้ทุกลีกเลยนะครับสำหรับ challenge นะเอาไปใช้ได้ทุกลีกเลยสบายใจหายห่วงนะครับทุกคนก็ถ้าใครมาดูในอนาคตก็ผมก็จะพูดเกี่ยวกับปัจจุบันปัจจุบันที่ตอนอัดคลิปลงไปสักเล็กสักน้อยนั่นเองนะครับผมโอเคเราจะไม่เสียเวลามากนะครับผมเรามาเข้าไกด์กันเลยดีกว่านะครับก็ไกด์ในคลิปนี้ก็จะชื่อว่าแนะนำเว็บเฉลยแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ การทำ challenge โอเคก่อนอื่นก็ กดตัว H มาก่อนนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าใครที่มาเล่นใหม่นะผมขอพูดถึงคนมาเล่นใหม่หน่อยนะครับเดี๋ยวกว่าเขาไม่รู้กันเนาะ แต่ก็พูดสั้นๆนะครับผมก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ challenge คืออะไรนะครับคงงงกับเกมนี้นะเออมันคืออะไรนะครับผมก็เป็น quest อ่าเป็นภารกิจนะครับให้ทำของลีกแต่ละลีกนะ standard ไม่น่าจะมีนะครับมันก็จะมี มาแต่ละลีกแต่ละลีกนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะมันเป็นลีก Harvest นะครับผมก็จะมี quest ให้เรานะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับ อ่า cosmetic นะครับ หรือว่าชุด cast ฟรีนั่นเองนะ แล้วก็เสาประจำลีกที่ตกแต่งบ้านนะครับ ที่ไม่มีแจกอีกแล้วนะทุกคน อ่า ถ้าใครทำไว้เนี่ยก็จะมีไว้อวดเพื่อนวันข้างหน้านั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าใครไม่เก็บก็จะไม่มีนั่นเองนะครับผม อ่า ของ rare หายากมากๆเลยนั่นเองนะ cosmetic นี้ก็จะแล้วแต่เขากำหนดนะครับผม อ่า ในลีกนี้ก็จะเป็นอันแรกก็เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกในการเดินนะ เงาเท้าอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหมทุกคน อ่า มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับผม อ่า เท่บอกเลยนะ สุดยอดมาก แล้วก็อันต่อมานี่ก็จะเป็น ผ้าคลุมนะครับผม ผ้าคลุมผมยังไม่ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ได้นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทยอยทยอยทำอยู่นะ แล้วก็อันที่ สามสิบหก Challenge นะ ถ้าทำครบ สามสิบหก Challenge ก็จะได้ warp นะครับ Harvest Portal Effect นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ผมสังเกตมาแต่ละลีกนะครับ ก็จะมีประมาณ สี่สิบ Challenge นะทุกคน อ่า สี่สิบ Challenge เนาะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่า Challenge คืออะไรเนาะ เราก็มาลุยไกด์กันเลยนะครับผม บอกเลยว่าไกด์ในคลิปนี้เนี่ยมันไม่นานเลยนะผม สบายสบายมากนะ ก่อนอื่นก็ ผู้ช่วยของเรานะ เราบอกว่าเว็บช่วยเฉลยใช่ไหม เราต้องเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ อ่า เปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ทุกคนก็ไปที่ Google นะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเห็นคำว่าจามองนี่ก็ อย่าเพิ่งตกใจนะ พอดีช่วงนี้ติดซีรีส์นะ <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวกันละ โอเค แล้วก็พิมพ์คำว่า PoE Challenge นั่นเองนะครับผม พอดีผมพิมพ์ไปแล้วเนาะ อ่า ผมพิมพ์ซ้ำอีก ตอนนี้เป็นเลขที่ สามจุดสิบเอ็ด นะครับ เราก็ใส่ สามจุดสิบเอ็ด ไปนะ เรียบร้อยนะครับผม ผมจะบอกเลยว่ามี มีเว็บช่วยวิเคราะห์นี่เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ใช่นะ อ่า อันนี้ก็ใช่ แล้วก็อันนี้ก็ใช่นะครับผม ลงมาอีกก็ น่าจะมีอีกนะ แต่ที่ผมได้ใช้ บ่อยนะครับ ใช้ที่เยอะที่สุดนะ ก็คือของ Reddit นะครับผม เนี่ย อ่า ก็จะมี เว็บ Reddit นะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ อันข้างบนสุดเนี่ย มันจะเป็นลีกนี้เลย เกิดมีปัญหานะ ข้อความโดนลบไปนะ ปกตินี่จะกดลิงก์ข้างบนเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะ เนี่ย ผมก็จะกดลิงก์ตรงข้างล่างนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เนี่ย Harvest League Challenger Analysis แล้วก็ Newber Guide นะครับผม เนี่ย มันเป็นการช่วยเฉลยแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ให้เรานะครับ เนี่ยของลีกที่แล้วก็มีนะครับ Delirium นะ แต่ผมคลิกเข้าไปในลีก Harvest เรียบร้อยนะครับผม อืม ก็ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาทำแบบนี้ไว้ ทุกลีกเลยนะให้ผมสังเกตได้นะ ใครที่ชอบถามผมวิธีการทำ challenge ผมก็ชอบเอาเว็บนี้ให้ไปนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาดียังไงนะครับผม แต่ข้อเสียก็คือมันเป็นภาษาอังกฤษนะสำหรับใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะครับภาษาอังกฤษ แต่ว่าศัพท์เขาก็ไม่ยากนะ ต้องค่อยๆแปลเอานะครับผม จะช่วยได้มากเลยนะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีถึง สี่สิบ challenge ด้วยกันเลยนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเขาเข้ามาอัปเดตตลอดนะ นี่ผมเลื่อนลงมาข้างล่างให้ดูนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดไปวันที่ แปด เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเว็บไซต์เฉลยนะ ทุกคน อยากจะทำ challenge ไหนนะครับ ก็สามารถ กด Ctrl F นะ เราจะใส่ keyword ก็คือชื่อของ challenge ที่เรายังติดปัญหาอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาวิเคราะห์ดีแค่ไหนนะครับ อ่า เอาละเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่ง challenge ละกันนะผมว่าถ้าเราติดปัญหา challenge ไหนเราก็จะไปให้เว็บช่วยวิเคราะห์แล้วก็เฉลยยังไงนะ เอาอย่างเช่นอันนี้ละกันนะ Turn in Divination Card นะครับผมก็คือไปแลกการ์ดนั่นเองนะ challenge นี้เขาก็บอกว่าให้ไปแลกการ์ดที่ได้รางวัลตามชนิด ที่มีหัวข้ออยู่ตรงนี้นะครับผม ที่ผมเหลือก็คือไอเทมมีอิทธิพลนะครับผม แล้วก็คำทำนาย แล้วก็มีสอง Implicit Mod นะครับ อยู่ใน Unique Item นะ อ่า เราก็นี่เลยใช้เว็บนี้ช่วยเฉลยวิเคราะห์เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อของ Challenge ไปนะครับผม เนี่ย เรียบร้อยนะ เขาก็จะแนะนำเลยนะผมว่าทางเลือกที่ดีที่สุดเนี่ย เราควรจะหาการ์ดอะไรมาทำ challenge นะครับผม เนี่ย อย่างที่ไอเทมมีอิทธิพลนะครับผม ก็คือนี่เลย The Lord of Celebration นะครับผม เราก็ไปหาซื้อการ์ดนี้มานะ แล้วก็คำทำนายก็จะเป็นใช้อันนี้ได้นะครับ The Valley of Stitch Box นะครับ แล้วก็หรือว่าจะใช้ เอ คิว Prophecy นะครับผม แล้วก็ส่วน สอง Implicit Mod ใน Unique Item นะครับ ก็จะใช้ Echo of Love นะ เนี่ยเขาก็จะบอกข้างล่างนี้อีกนะครับผมว่าระดับของ Challenge เนี่ยเป็นระดับไหนนะ อันนี้ก็เป็นระดับธรรมดานะครับผม ระดับจะมี เขาก็จำแนกให้นะ เดี๋ยวผมเลือกขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับผม very easy นะง่ายมากๆ ง่าย แล้วก็ธรรมดา แล้วก็ยาก แล้วก็ แล้วก็ยากมาก แล้วก็แบบ grinding นะครับ grinding เขาบอกว่าคนที่เล่นแบบทั่วไปนะครับ ไม่ไม่ฟาร์ม โอเค เรามาดูอันนี้ต่อ เขาก็จะเขียนเพิ่มเติมนะครับผม ก็คือหาการ์ดที่สามารถได้ไอเทมที่เขาให้หัวข้อมานั่นแหละนะครับผม ทุกคนก็ต้องลองดูนะ เขาก็จะเฉลยแล้วก็วิเคราะห์อธิบายให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ challenge นี้ให้เสร็จให้ทุกคนดูนะ ผมก็ได้ซื้อการ์ดมาแล้วนะ อย่างที่เขาบอกไปนะครับ อ่า ที่เป็นไอเทมมีอิทธิพลนะครับ ต้องใช้ Scepter of Celebration นะครับ แล้วก็ คำทำนายก็ใช้ เอ คิว นะ แล้วก็อันสุดท้ายใช้ Echo of Love นะแลกกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้น complete แบบนี้นะ ไล่แรกไปนะครับ ก็สำเร็จนะครับ ถ้าสำเร็จก็ทุกคนก็จะเห็นนะ ว่ามันจะขึ้นตรงกลางจอเนาะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ สิบเจ็ด challenge แล้ว อีกนิดเดียวผมก็จะครบ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผม อ่า สู้ๆต่อไปนะครับทุกคน หวังว่า เว็บนี้จะช่วยทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะ ก็ค่อยๆแปลนะครับ แล้วก็ถ้าเราแปลไปแล้วนะครับ เราก็จะจำได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาลีกต่อไปมานะครับ เราก็บางทีเนี่ยเขาก็จะมี challenge เดิมๆมาให้นะ ส่วนมากจะเดิมๆเยอะมากนะครับผม ก็เราก็จะสามารถรับมือกับ challenge ใหม่ๆได้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไกด์นี้นะ หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคดีๆอะไรไปแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยละกันนะครับผม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ไปก่อนละกันครับผม บายบายครับผม